ราวณะและพระพิฆเนศ เรารู้ว่าราวณะทรงมีความรู้มากมายมหาศาล เรารู้จักเรื่องราวของพระลักษณ์ผู้ประทับแทบพระบาทของราวณะและได้รับความรู้จากราวณะ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าพระพิฆเนศทรงปราบราวณะและช่วยโลกได้อย่างไร เทพอตมลิงคะเสด็จลงใต้ภูเขาไกรลาสได้อย่างไร เรื่องนี้อาจน่าสนใจสำหรับคุณ ความโลภและความริษยาของราวณะ ราวณะทรงสะสมสิ่งมหัศจรรย์ทั้งปวงในชีวิต พระองค์ทรงบำเพ็ญตบะอย่างเคร่งครัดเพื่อบรรลุถึงอำนาจสูงสุด พระองค์ทรงพิชิตลังกาทองคำซึ่งพระองค์ทรงเรียกว่าที่ประทับของพระองค์ เดิมทีเป็นที่ประทับของพระกุเวร กษัตริย์แห่งยักษ์และพระอนุชาต่างมารดา ราวณะจอมโจรพยายามสถาปนาอำนาจเหนือทุกสิ่งในชีวิต พระไกกาสี พระมารดาของราวณะเล่าให้เราฟังว่าหลังจากออกจากลังกาแล้ว พระกุเวรก็ยอมจำนนต่อพระศิวะพระกุเวรและยักษ์ตนอื่นๆอพยพไปทางเหนือของภูเขาไกรลาสและอาศัยอยู่กับพระศิวะ ราวณะปรารถนาพรจากพระศิวะลังกาจึงปรารถนาให้พระศิวะเสด็จมาหาพระองค์ การบำเพ็ญตบะของราวณะ ดังนั้นพระองค์จึงเสด็จไปยังภูเขาไกรลาสและเริ่มบำเพ็ญตบะ บางคนเชื่อว่าในช่วงเวลานี้พระองค์ได้ประพันธ์พระศิวะตันทวสโตตรัม นิกายหนึ่งเชื่อว่าราวณะไม่ได้ประพันธ์พระศิวะตันทวสโตตรัม ความศรัทธาและการบำเพ็ญตบะของพระองค์ปรากฏชัด พระศิวะปรากฏกายและขอให้พระองค์ประทานพรตามที่ปรารถนา ราวณะกล่าวว่า พระศิวะเจ้าควรไปอยู่ที่ลังกาและตั้งรกรากที่นี่ เพื่อเจ้าและลังกาจะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พระอิศวรทรงประหลาดใจกับคำถามนี้ จึงตรัสว่า นั่นอาจเป็นไปไม่ได้แต่ข้าเข้าใจว่าไม่ว่าข้าจะอยู่ที่ไหน เจ้าจะเป็นหนึ่งในผู้ศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราเสมอ ข้าสามารถมอบ อัตมอลิงคะ ของข้าให้แก่เจ้าได้ซึ่งจะรับรองการประทับอยู่ในศรีลังกาของข้า และปกป้องทุกสถานที่ที่เจ้าจะประทับในอนาคต แค่นั้นเอง นี่คือที่ประทับสุดท้ายของอัตมอลิงคะ และไม่อาจพรากจากที่นั่นไปได้ราวณะเปี่ยมด้วยความศรัทธาและความอิ่มเอมใจ จึงเสด็จเดินเท้ากลับไปยังศรีลังกา บ้านเกิดของพระองค์ ความห่วงใยของเหล่าทวยเทพ เมื่อพระอินทร์ทรงได้ยินเช่นนี้ พระองค์ก็ทรงกังวลพระองค์เกรงว่าสิ่งนี้จะทำให้โลกปั่นป่วน พระองค์เกรงว่าราวณะจะไม่ท้อแท้ และความกลัวจะคงอยู่ตลอดไปนั่นหมายความว่าพระทัยของพระองค์จะต่อต้าน เหล่าทวยเทพต่างขอความช่วยเหลือจากพระพิฆเนศ พระพิฆเนศทรงเห็นด้วยพระองค์ยังทรงตั้งพระทัยที่จะขัดขวางไม่ให้ราวณะนำอัตมอลิงคะมายังศรีลังกา ก่อนจากไปราวณะได้ขอพรจากบิดามารดาเพราะรู้ดีว่าตนจะต้องเผชิญหน้ากับพระศิวะ หนึ่งในผู้ศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งของบิดา ความอดทนของราวณะถูกทดสอบ ราวณะมีจิตใจที่แน่วแน่พระองค์ทรงเสวยพระกระยาหารทรงดื่มทรงไม่พักผ่อนและไม่ทรงเดินจนกระทั่งถึงเมืองชายฝั่งทะเลอาหรับทางตอนใต้ของไกรลาส แต่ในที่สุดราวณะก็ยอมจำนนต่อความต้องการทางวัตถุ พระองค์ปรารถนาที่จะปลดปล่อยตนเอง แต่พระองค์ไม่อาจถอดพระอัตมลิงคะออก หรือแต่ต้องเครื่องประกอบพิธีกรรมด้วยมือที่สกปรกได้ พระองค์สิ้นหวัง ในไม่ช้าพระองค์ก็ทรงเห็นพราหมณ์หนุ่มรูปหนึ่ง พระองค์ดูบริสุทธิ์ผุดผ่องและดูเหมือนว่าปัญหาของราวณะจะได้รับการแก้ไขแล้ว ราวณะตรัสกับเด็กชายว่า โปรดจับพระอัตมลิงคะนี้ไว้และอย่าปล่อยให้มันร่วงลงพื้นสักพัก ข้าต้องฟังเสียงธรรมชาติข้าจะกลับมาเร็วๆนี้ เขาอ้อนวอน เด็กชายตกลงอย่างไรก็ตามพระองค์ทรงชี้ชัดว่าพระองค์สามารถประคองศิวลึงได้เพียงช่วงสั้นๆเท่านั้นจนกว่าจะนับลูกประคำศักดิ์สิทธิ์และสวดภาวนาตอนเย็นเสร็จ เจ้าต้องกลับบ้านให้ตรงเวลาและเตรียมพร้อมสำหรับการสวดภาวนาที่เหลือ ข้าจะเรียกชื่อเจ้า3 ครั้งและหากเจ้ายังไม่กลับมาภายในเวลานั้น ข้าจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทิ้งอัตมอลิงคะไว้ที่นี่ ราวณะต้องรีบออกไปและเด็กชายก็เริ่มสวดภาวนา เรียนรู้จากราวณะ ราวณะปัสสาวะแล้ววิ่งไปยังบ่อน้ำใกล้ๆเมื่อมองเข้าไปเด็กชายดูเหมือนจะตีระฆังรอบแรกเสร็จและกำลังเข้าใกล้รอบที่สอง ราวณะอาบน้ำชำระล้างร่างกายและสัมผัสศิวลึงศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง เขาอธิษฐานและวิ่งไปหาเด็กชาย ขณะที่เขากำลังวิ่งไปหาอัตมอลิงคะ เขาได้ยินเสียงมันเรียกชื่อเขา ถัดออกไปอีกเล็กน้อยราวณะได้ยินเสียงอัตมอลิงคะของเขาถูกวางลงบนพื้น เขากรีดร้องและโลกได้เห็นพลังของอัตมอลิงคะ และราวณะก็รู้สึกเกรงขามในพลังของมัน ขณะที่เขาพยายามฆ่าเขาเขาได้ยินเสียงในหัวขณะที่เขาวิ่งณที่ซึ่งอัตมอลิงคะถูกวางไว้เดิม เสียงของพระศิวะกล่าวว่า พระองค์จะสถิตอยู่ชั่วนิรันดร์ เขาใช้แขนทั้ง 12 ข้างพุ่งเข้าสู่โลกของอัตมอลิงคะด้วยพลังทั้งหมดของเขา ทว่าราวณะไม่สามารถช่วยอัตมอลิงคะของเขาไว้ได้ ด้วยความโกรธจัดพระองค์จึงตีศีรษะเด็กชายจนเกิดเสียงแตก เด็กชายจึงแปลงร่างเป็นพระพิฆเนศ พระพิฆเนศทรงอธิบายให้ราวณะฟังว่าความคิดของพระองค์นั้นผิดพลาดอย่างไร พระพิฆเนศตรัสว่า ราวณะท่านเป็นปราชญ์เป็นสาวกของพระศิวะท่านประพันธ์คัมภีร์ตันทอว่าแต่ท่านไม่เข้าใจคำสอนของพระศิวะแต่ละอวตารหรือ สิ่งสำคัญคือการรักษาความสงบภายในและละทิ้งความชั่ว เมื่อราวณะเสด็จกลับไปยังไกรลาสเพื่อนำศิวลึงอีกองค์หนึ่ง พระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยมากด้วยความผิดหวังพระองค์จึงเสด็จกลับไปยังศรีลังกา เรื่องราวของโกกนะอัตมอลิงคะและมหาบาเลสวร เหตุการณ์นี้นำไปสู่การสถาปนาเมืองโกกนะขึ้นใหม่ แม้ว่าราวณะจะไม่สามารถเคลื่อนย้ายอัตมอลิงคะได้ แต่พละกำลังของพระองค์ทำให้รูปร่างของพระอัตมอลิงคะแตกร้าว คล้ายกับหูวัวจึงเป็นที่มาของชื่อโกกนะ อัตมอลิงคะที่แม้แต่ราวณะผู้ทรงพลังที่สุดก็ยังเคลื่อนย้ายไม่ได้นั้น เรียกว่ามหาบาเลสวร ว่ากันว่ามีฟันเพราะราวณะปลอมตัวเป็นพราหมณ์ ได้สร้างเขาขึ้นบนศีรษะของพรวินายกะ ในที่สุด ขอบคุณที่รับชม